สวัสดีค่ะ สวนสัมผัสกลิ่นไอธรรมชาตินะคะ วันนี้เรามาชมฟาร์มงดงามใบด่างของเศรษฐีเรือนนอกกันนะคะ คนที่จะหาเศรษฐีเรือนนอกมาปลูกสังเกตนะคะ เพื่อนๆขอบจะเป็นสีขาวนะคะ แล้วก็จะมีริ้วๆริ้วๆเป็นเส้นสีขาวนะคะ เลื่อมมาเรื่อยๆนะคะ แล้วก็จะมีสีเขียวเข้มตรงกลางนะคะ ยอดอ่อนของเขาจะเป็นสีเหลืองออกทองๆนะคะ เนี่ยค่ะ จะยังไม่เขียวนะคะ จะออกเหลืองๆเนี่ยค่ะ นวลๆนะคะ เป็นแบบนี้นะคะ ออกเหลืองๆนะคะ เป็นเขียวแบบเขียวอ่อนไปเลยแบบนั้นนะคะ ปะปนกันไปนะคะ ก็เป็นใบด่างอีกสายพันธุ์หนึ่งที่สวยงาม และเศรษฐีเรือนนอกเนี่ย ชื่อก็บอกอยู่แล้วว่าเป็นเศรษฐีในความเชื่อก็ ช่วยในการเสริมดวง เสริมทรัพย์อะไรประมาณเนี้ย แต่สำหรับพี่มองเรื่องของความสุขที่มองต้นไม้นะคะ ก็แล้วแต่มุมมองของคน เดี๋ยวเรามาแหวกดูก้านความสมบูรณ์ของเขานะคะ เนี่ยค่ะ ก้านของเขาก็จะเป็นกอแบบนี้นะคะ ก็จะสวยงาม เดี๋ยวนะคะ อันนี้คือใบใหญ่ที่สุดของที่บ้านก็เกินข้อนะคะ เนี่ยก็คือใบสมบูรณ์ ความสูงก็เกือบเมตรนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ปลูกไก่ใส่กระถางห้อย เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆชมนะคะ ที่บ้านจะมีหลายกระถางเลยนะคะ ก็จะดูกันนะคะ นี่ค่ะ ก็จะปลูกล้ำเหลื่อม อาศัยเกาะบนต้นมะม่วงนะคะ ก็เวลามองมาก็จะสวยงามแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ค่ะ ก็จะมีหลายกระถาง แล้วก็ปลูกใส่นี้ด้วย ตรงนี้ก็สมบูรณ์นะคะ เดี๋ยวจะให้เพื่อนๆดูรากของเขานะคะ แบบนี้นะคะ <laughs> รากก็จะโผล่มาที่ก้น ก็จะสวยงามนะคะ ลักษณะของเขา ก็ถ้าเราปลูกกระถางนี้เวลาเขาขึ้นมาเขาจะง้อลงคุมกระถางที่เราห้อยแบบเนี้ย เนี่ยเห็นไหมคะ ใบเขาจะง้อลงมาเงี้ย เราว่าสวยงามฝ่าปลูกใส่แบบนี้นะ ในมุมมองของเรานะจ๊ะ เราก็เลยใส่เรียงใส่กระถางแบบเนี้ยค่ะ ค่ะ ก็จะเรียงเป็นแถวแบบนี้ค่ะ อันนี้จะกระถางใหญ่ความสมบูรณ์เขาได้แร่ธาตุสารอาหารของดินเยอะก็เลยใบใหญ่กว่าเพื่อน ก็ใบสูงมาก อันนี้คือสมบูรณ์มากนะคะ ใบใหญ่กว่าเพื่อนเลย เกินข้อนิ้วนะคะ เนี่ยค่ะ ความอ้วนของใบของเขาก็คือความสมบูรณ์ ก็มองแล้วเหมือนใกล้ออกดอกแล้วค่ะ ก็จะแตกยอดนะคะ แล้วก็การขยายพันธุ์ง่ายมากเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ ให้เพื่อนเพื่อนดูว่าการใส่กระถางห้อยเนี่ย เวลาใบเขาสูงขึ้นไปเขาจะง้อลงแบบเนี้ย เป็นพุ่มสวยงามมากนะคะ เศรษฐีเรือนนอกค่ะ ชื่อเป็นสิริมงคลใบด่างสวยงามนะคะ ความย้อยที่กระถางที่เราห้อยแบบนี้นะคะ เพื่อนๆเห็นนะคะ อันนี้จะใหญ่มากเพราะว่าใส่กระถางใบใหญ่เลยค่ะ ก็คอยเติมปุ๋ยขี้วัวบ้างเล็กๆน้อยๆให้เขานะคะนิดเดียวไม่ต้องเติมเยอะหรอกเพราะพี่ไม่ได้ใส่พวกเม็ดสารอาหารอะไรพวกนั้น นะคะเราเลี้ยงแบบธรรมชาติเห็นไหมคะใบจะง้อลงคุมกระถางก็เลยสวยงามเนี่ยค่ะ นะคะ ก็จะแตกก็เดี๋ยวเรามาดูขยายพันธุ์กันนะคะขยายพันธุ์ง่ายมากค่ะ เนี่ยใบด่างสวยงามมากค่ะ เราก็จะห้อยใส่ต้นไม้เรียงๆแบบนี้ค่ะ สวยงาม โอ้อันนี้นี่แบบงดงามมากใบอวบมากเพราะกระถางเขาใหญ่ ค่ะเดี๋ยวจะเติมดินสารอาหารไปนิดนึงนะคะ ค่ะตรงนี้จะเป็นสารอาหารจะมี พวกปุ๋ยขี้วัวน้อยๆของเรานะคะแล้วก็ แซะเอาเติมอย่างเงี้ยค่ะเดือนหนึ่งเราเติมครั้งหนึ่งนะคะเราไม่ได้เติมเยอะ ค่ะเพื่อนดูนะคะเราก็จะเติมไปอย่างเงี้ย พอเราลดน้ำเขาก็จะละลายไปนะคะเนี่ยเราก็จะเติมทุกกระถางแบบเนี้ยค่ะ ค่ะ ชมความงามของเขานะคะ ใบมีความสวยงามเนี่ยค่ะเติมแค่นี้เองค่ะ เราไม่ได้ใส่เม็ดอะไรแบบ ปุ๋ยอะไรแบบนั้นนะคะเราอาศัยแร่ธาตุดินของเราแบบเนี้ย เป็นการประหยัดต้นทุนด้วยค่ะ เนี่ยค่ะเติมกอเข้าไปเดือนหนึ่งมาดูแล หนหนึ่งนะคะ นะคะเนี่ยเติมไปแบบเนี้ยค่ะ ตรงนี้ก็จะมีเชื้อปุ๋ยขี้วัวอยู่นะคะ เราก็จะเติมแบบนี้ค่ะทุกกระถางเลย นะคะ สวยงามมากอึ๊บ นี่นะคะ เติมไปที่โคนแบบนี้ค่ะ เอาละค่ะ ค่ะอันนี้เราก็จะเติมแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเขาก็อุดมสมบูรณ์ไปเองนะคะ ค่ะ เขาก็จะแยกจริงๆแล้วกระถางหนึ่งสามารถขยายเป็นได้40-50 ต้นเลยนะคุณเนี่ยคุณดูดิอันนี้ใส่ดิน ที่มีปุ๋ยขี้วัวนิดนึงปนลงไปนะคะ เนี่ยค่ะคือความงามของเขานะคะ อันนี้จะ4กระถางเรียง5 6นั่นนะคะเดี๋ยววันนี้เราจะทำอีกกระถางหนึ่งนะคะ เดี๋ยวให้เพื่อนๆดู เราเตรียมดินไว้อย่างนี้นะคะ ก็จะชมความงาม เสร็จแล้วเราก็ทำดินให้ตุยๆหน่อยค่ะ อย่างนี้นะคะ ค่ะ คือสาเหตุที่ชอบห้อยกระถางนี้ก็คุณดูเวลาเขาง้อลงมาเนี่ยคุมกระถางเนี่ยเราว่าเขาสวยงดงามมากค่ะอันนี้เราเอามาฝากไว้ที่โคนต้นเฟิร์นตั้งแต่ต้นเล็กๆนะคะ เราก็ดึงแบบนี้ขึ้นมาเลยค่ะเพื่อนๆ ก็รากจะติดแบบนี้นะคะ แล้วก็ปักลงไปเลยค่ะ เดี๋ยวนะคะ มีหลายต้น ก็ใจเขาเป็นพุ่มสวยก็ดึงขึ้นมาเลยค่ะ เห็นไหมคะ ดึงก็ดึงง่ายด้วยค่ะ ค่ะ ก็จะเหลือต้นเล็กๆไว้ต้นหนึ่ง ค่ะ เดี๋ยวดูนะคะ เราก็ดึงเสร็จมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ฝากไว้ต้นนี้ก่อน ค่ะ ก็จะปักไปเลยค่ะ นี่นะคะ เอาละค่ะ เห็นไหมคะ แป๊บเดียว ค่ะ มีอีกไหม ต้นเล็กๆให้เขาเป็นพุ่มใหญ่ ค่ะ นี่ก็เหลือแต่ใบละ อันนี้ส่วนมากเราจะอาศัย อันนี้ต้นรวยไม่เลิกนะ อาศัยปลูก อันนี้ต้นเฟิร์นของเรา ค่ะ ก็ ค่ะ อันนี้คือกระถางใหม่ของเราเนาะ ก็ ส่วนอันนี้ก็เตรียมไว้จำหน่ายนะคะ รากแข็งแรงมาก ถ้าใครสนใจก็ ติดต่อมานะคะ ก็จะให้เขาได้อาหารที่ดินไปแบบนี้ค่ะ ก็จะแข็งแรง ส่วนกระถางอย่างนี้ก็จะแพงนิดนึงนะคะ ก็เดี๋ยวจะเติมปุ๋ยขี้วัวเพิ่มอีกนิดนึง ค่ะ ดูนะคะ เติมแบบนี้ค่ะ เพาะชำง่ายๆ สวยงามเห็นไหมแป๊บเดียวเนรมิตได้ บางทีเราเห็นต้นไม้ที่เขางอกเล็กๆอ่ะเราอาศัยเพาะชำเอาไปฝากที่กระถางต้นอื่นเขาก่อน ต้นใหญ่ๆอ่ะค่ะ แล้วเราก็คัดออกมา แล้วเวลามาปลูกเนี่ย ก็จะสวยทันทีเลยเหมือนเนรมิตขึ้นทันที คือความสมบูรณ์ของเขานะคะ ก็เศรษฐีเรือนนอก เป็นไม้มงคล เป็นไม้ด่างสายพันธุ์หนึ่งที่มีความสวยงามด้วยตัวของเขาเองเกิดขึ้นโดยธรรมชาตินะคะ ก็จะเป็นริ้วๆแบบนี้ค่ะ อ่อนเหลืองมั่งขาวบ้างนะคะ ค่ะ แล้วยอดอ่อนก็จะเป็นอย่างเงี้ย มองดูแล้วเย็นตาสดชื่นค่ะ มีความสวยงามของเขาในตัวนะคะ อันนี้เพิ่งเติมดินนะคะ ก็จะไล่ให้ดูนะคะ ค่ะ ว่างๆก็จะเข้าสวนมา ดูเติม เห็นไหมคะ สวยงามทุกกระถางเลยค่ะ อันนี้ใหญ่สุด อันนี้ใส่กระถางไซส์ใหญ่ เดี๋ยวว่าจะไปซื้อไซส์ใหญ่มา เพราะรู้สึกว่าพอใส่กระถางใหญ่เนี่ย ใบเขาจะใหญ่กว่าเพื่อนๆเลย ก็ทดลองดูแล้วเนี่ย ความแตกต่างกันเนี่ย เพื่อนๆดูสองกระถางนี่ก็รู้ เห็นไหมคะ สีก็ผิดกันนะคะ สีจะเข้มกว่ากันเลยค่ะเนี่ย ค่ะ เป็นไม้มงคลที่เป็นไม้ประดับสวยงามเป็นมงคล ชื่อก็เป็นมงคลเป็นสิริมงคลนะคะก็ อาศัยปลูกห้อยกับต้นไม้ได้ใส่กระถางแล้วห้อยๆเรียงๆสวยๆแบบนี้ค่ะหรือจะปลูกเป็นแบบเป็นขอบแต่มองแล้วไม่ชอบแสงแดดมากนะคะแต่เขาก็ทนแสงได้คุณแต่ใบอ่ะเขาจะไม่สวยเท่าไหร่ นะคะแต่ถ้าเราอยู่ในร่มเงาได้รับแสงครึ่งวันตอนเช้าเนี่ยอันนี้เพิ่งปลูก นะคะก็1 2 3 4 5 กอนะคะเนี่ยวิธีการเพาะชำก็ง่ายแสนง่ายแล้วก็จะบอกเพื่อนๆว่าตายยากมากเลย ก็เราซื้อมาต้นหนึ่งเนี่ยนะคะก็สามารถขยายได้เป็นพันต้นเพราะว่า เป็นไม้ที่ตายยากนะคะแล้วก็แตกกอได้ไวมากเลยค่ะเพื่อนๆ ค่ะ ความสวยงามของเขานะคะ ก็ไล่เรียงลงไปเลยค่ะแล้วก็ขึ้นก็ ส่วนมากเราก็จะตกแต่งสวนแบบนี้ค่ะ คืออาศัยร่มเงาของต้นไม้ช่วยตอนแรกปลูกต้นไม้ใหญ่ก่อนนะคะเดี๋ยวกอเขาก็จะแตกของเขาอย่างเงี้ยค่ะเดี๋ยวแอบดูกอนี้ก็ได้ค่ะ กอนี้ใหญ่มากสมบูรณ์มากค่ะเพื่อนๆเนี่ยค่ะเห็นไหมคะ ค่ะ กอใต้ล่างของเขาจะเป็นลักษณะนี้ เห็นไหมคะ ก็ อันนี้เพิ่งปลูกนะคะ เพิ่งปลูกก็จะสวยงามเหมือนกัน นี่ไปอาศัยอยู่เป็นเดือนแล้วค่ะตั้งแต่ น้อยๆ เพราะว่าเวลาสวยแบบนี้บอกตรงว่าไม่อยากจะถอนออกเลยค่ะ เนี่ยค่ะเดี๋ยวเขาก็จะขยายแอบดูตรงซีกนี้ค่ะใช่ค่ะเนี่ยเขาจะเป็นกอเป็นกอของเขาอะแตกหน่อออกมาแล้วก็ ค่ะยอดก็จะสูงขึ้นสูงขึ้นสูงขึ้นแบบนี้นะคะค่ะ ก็มีความสวยงามด้วยตัวของเขาเองมองแล้วเย็นตาเป็นไม้ที่มีแฉกสีเล่นขอบโดยธรรมชาติ ตั้งแต่สีเขียวอ่อนนวลเหลืองอ่อนๆแบบนี้ค่ะแล้วก็มาถึงขาวเข้มนะคะ ค่ะ เห็นไหมคะสวยงามมาก ก็เพื่อนๆก็จะได้ยินเสียงนกร้องหน่อยนะเพราะว่าที่บ้านนี้ปลูกต้นไม้เยอะ ค่ะอันนี้เป็นมุมสวนของเรานะคะ ค่ะ นะคะสวยงามมากใส่กระถางเรียง1 2 3 4 5ว่าจะไปซื้อมาอีก10กระถางนะคะเรียงสวยเวลางานเกษตรมหกรรมใหญ่ๆเราก็จะเอาไปขายนะคะ หรือใครจะสนใจสั่งทาง ไลน์มาก็ได้ค่ะจะมี ID อยู่ในบางคลิปก็จะใส่เบอร์โทรไว้นะคะเพื่อนๆก็หาเอา ค่ะ เห็นไหมคะสวยงามมาก ใครชอบกระถางไหนก็แจ้งมานะคะ เนี่ยกระถางที่1 2 3 4 5 <laughs> กระถางที่6ห่วงค่ะอันนี้เป็นกระถางใหญ่คืออันนี้ใบใหญ่กว่าใครก็เพื่อนเลยด้วยความสมบูรณ์ของเขาก็จะห่วงไว้ก่อน นะคะเดี๋ยวจะซื้อใบใหญ่วันนี้มาขยายนะคะมองแล้วใส่กระถางใหญ่ใบยิ่งใหญ่นะคะเพื่อนๆเนี่ยเราสังเกตดูง่ายๆเวลาเราปลูกต้นไม้อะค่ะ คือแต่เราอะไม่ให้ตากแดดเรามองว่าใบเขาอ่อนโยนอะเรากลัวใบขอบไหม้เราก็ แต่เราเคยมองบางบ้านเขาตากแดดก็ไม่เป็นไรแต่ความอะไรของเขาเนี่ยก็จะไม่เข้มข้นสีขนาดนี้นะคะเวลาเราออกตากแดด ค่ะเศรษฐีเรือนนอกเป็นไม้มงคลใบด่างที่มีความสวยงามด้วยตัวของเขาเองชอบตรงที่มีสีขาวตัดเนี่ยเดิมทีเป็นคนชอบอะไรที่เป็นสีขาวอยู่แล้วนะคะ ยิ่งดอกสีขาวนะที่บ้านจะเยอะมากนะคะ ก็อันนี้คือยอดอ่อนที่เขาเพิ่งแตกออกมานะเพื่อนๆจะเห็นว่าเห็นไหมเห็นสีไหม ออกเหลืองๆนวลๆเขียวอ่อนเนี่ย อันนี้คือยอดอ่อนของเขานะคะ ใบจะสวยงามแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะจะออกมีขอบเหลืองๆด้วยค่ะ เนี่ยอันนั้นคือยอดอ่อนที่เขาเพิ่งแตกมาความสูงของเขาเกือบครึ่งเมตรนะคะเนี่ยสูง ก็ความสมบูรณ์เดี๋ยวเอาไว้จะใส่กระถางให้ใหญ่มากๆเดี๋ยวลองดูซิว่าเขาจะขยายไปขนาดไหน ความใหญ่ความสมบูรณ์ของเขาค่ะ ก็ถ้าเราใส่กระถางห้อยใบก็จะย้อยลงมาแบบนี้นะคะคลุมกระถางได้สวยงามมาก ค่ะ นี่นะคะ แต่ละกระถางสวยงามหมดเลยค่ะ เห็นไหมคะย้อยลงมาหมดเลย เขาจะโค้งลงมาค่ะลักษณะการแตกของเขา เนี่ยค่ะ สวยงามมากแต่ละกระถาง เห็นไหมคะ ค่ะใบนี่มีความสวยงามที่เกิดจากธรรมชาติ เห็นไหมคะ แต่ละกระถางก็มีความสวยสดงดงามในตัวของเขาเอง ค่ะเดือนหนึ่งก็เติมสารอาหารให้เขานิดนึงพอเรารดน้ำไปเรื่อยๆอ่ะน้ำดินเขาก็จะหล่นออกมาเพราะว่าก้นของเขาอ่ะเป็นที่ระบายอากาศนะคุณดินก็จะน้อยลงค่ะการเลี้ยงต้นไม้เราก็คอยเติมให้เขาอย่างเงี้ยค่ะ ค่ะ ก็ชอบดินชื้นนะคะแต่อย่าทำน้ำขังนะคะลักษณะของเขา ชอบแสงลำไรลำไรนะคะ ของพี่นะ ของคนอื่นไม่รู้นะคะแต่พี่เลี้ยงของพี่แบบนี้พี่ก็จะพูดแบบนี้ว่าจริงๆแล้วเขาชอบแสงลำไรลำไรไม่ได้แดดจัดนะต้นไม้ของบ้านพี่เป็นแบบนี้ค่ะ ค่ะเข้าเวลาลูกค้ารับไปเนี่ยก็ไปห้อยไว้ที่แดดลำไรลำไรให้หน่อยนึงเท่านั้นเองค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามทุกกระถางเลย ค่ะ เห็นไหมคะ อันนู้นจะใหญ่ <laughs> สวยมาก สีเข้มมาก เพราะว่ากระถางใบใหญ่นะคะ เห็นไหมคะ สวยงาม อันนี้เพิ่งปลูกเมื่อตะกี้เนี่ย อาศัยไปไว้ที่โคนต้นเฟิร์นค่ะ ก็เดี๋ยวเขาก็จะแตกของเขาไปเองนะคะ ก็รู้สึกว่าดินน้อยไปนิดนึง เดี๋ยวจะเติมดินหน่อยนะคะ ใบก็จะสวยงามแบบนี้นะคะ ใครหาเศรษฐีเรือนนอกก็สังเกตดูขอบของเขาอย่างเดียว เอาละค่ะ อันนี้รู้สึกว่าดินเขาจะน้อยไปนิดนึง เติมไปเลยค่ะ บางทีไม่ค่อยมีเวลามาเข้าสวน เนี่ยค่ะ เติมให้เขาล้นไปเลยค่ะ แล้วสักเดือนหนึ่งเราก็มาเติมใหม่ ค่ะ เอาละค่ะ เห็นไหมคะ เป็นแน่นอนค่ะ ก็เดี๋ยวเอาไว้จะปลูกเป็นแถวลงดินดูสักนิดเดี๋ยวหามุมที่ไอ้นี่หน่อยเพื่อขยายพันธุ์แล้วเอามาปลูกใส่กระถางแบบนี้ค่ะ วิธีขยายพันธุ์ของเรา ค่ะ เวลาเราเจอยอดอ่อนๆเล็กๆอ่ะอย่างเงี้ยเราก็ถอนออกมาพร้อมรากนะคะเพื่อนๆ แล้วเราก็เอาไปจิ้มดินหรือฝากกระถางใหญ่ไว้อะแล้วเวลาเนี้ยเราพร้อมเมื่อไหร่เราก็เอามาลงกระถางแบบของพี่เนี่ย เห็นไหมคะ สวยงามมาก ค่ะ เศรษฐีเรือนนอก ความสวยงามอยู่ที่ใบนะคะ ค่ะ ชื่อก็ work สี art ค่ะ เห็นไหมคะ สวยงามมาก ค่ะ ก็เศรษฐีเรือนนอกนะ <laughs> แฝงไปมาค่ะ ทริปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ